สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธีการแทรกภาพนะครับผม อ่ะโอเคครับผม โอเค มาที่อ่าตรงนี้นะครับอ่ารูปภาพนะครับ มาที่แทรก มาที่แทรกนะครับ มาที่แทรก ต่อมานะครับให้มาที่รูปภาพอุปกรณ์นี้นะครับ อุปกรณ์นี้อ่าสมมติว่าครูจะเอารูปนี้แล้วกันนะครับ รูปนี้ก็แทรกไปเลยครับเนี่ยครับ อันนี้คือการแทรกนะครับ หรือว่าเราจะย่อก็ได้นะครับเนี่ยให้มันเป็นสีขาวตรงนี้นะครับ ย่อเนี่ยมุมขาวตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นมุมได้หมดนะครับ ย่อได้หมดอ่ะหรือว่าเราจะจัดเรียงนะครับ จัดเรียงให้มันเป็นอยู่กึ่งกลางนะครับ ก็อันนี้คืออยู่กึ่งกลางนะครับ หรือว่าอยู่ทางขวามือสุดซ้ายสุดอ่ะอยู่กึ่งกลางเอ่อได้หมดนะครับ ต่อมานะครับให้มาที่แทรกเหมือนเดิมนะครับ โดยให้เราคลิกตัวนี้นะครับ enter ไป คลิกให้ให้คลิกด้านข้างนะครับ เพื่อให้ตัวนี้หายไป คลิกด้านข้างจะเห็นตัวนี้ตัวอันนี้กระพริบกระพริบเนี่ยครับ เป็นสีดำๆนะครับ ก็ให้คลิก enter นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็ให้นักเรียนนะครับมาที่รูปภาพนะครับ รูปภาพแทรกด้วยออนไลน์นะครับ แทรกด้วยออนไลน์ก็ได้อ่ะสมมุติว่าเราจะเอาเครื่องบินนะครับ ก็แทรกเครื่องบินก็ได้ครับ ก็จะมีเครื่องบินรูปภาพเครื่องบิน อันนี้ก็แทรกอาจจะสังเกตเลยครับ ก็จะมีรูปภาพเครื่องบินขึ้นมา เห็นไหมครับอ่าเราจะเอาหันซ้ายหันขวาก็ได้นะครับ ย่อก็ได้นะครับอ่าทีนี้เราจะจัดให้เป็นรูปอย่างนี้ก็ได้ครับผมอ่าแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ มาที่แทรกเหมือนเดิมครับ มาที่แทรกอ่าให้ใส่รูปภาพสามมิติก็ได้นะครับแทรกนะครับสมมติว่าเราจะให้มันไปตรงกลางก็แบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะให้มันอยู่ใต้ข้อความก็ได้ครับ แล้วก็ลองพิมพ์ข้อความลองดูสิ นะครับ มันก็อยู่ใต้ข้อความเลยครับผม อันนี้แหละครับ ใต้ข้อความก็ให้คลิกที่รูปนะครับ แล้วคลิกที่ตัวเลือกโค้งตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใต้ข้อความนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมาให้ ตอนนี้รูปตัวนี้ก็เอาเลื่อนลงก็ได้ อันนี้สามมิติ เนี่ยหมุนไปหมุนมาก็ได้ อันนี้สามมิตินะครับ โอเค หรือว่า อันนี้ทางลัดนะครับ หรือว่าเราจะจับวางใส่ก็ได้นะครับ จับวางใส่ก็ได้ จับวางใส่ก็ได้ โดยไปที่ไฟล์นะครับ คลิกที่ไฟล์ตัวนี้ แล้วก็ย่อภาพตัวนี้ลง แล้วก็ จับคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตัวนี้ อ๋อ อันนี้มันเป็นภาพของออนไลน์ งั้นครูก็จะเอาภาพนี้แล้วกันครับ มาวางไว้ ดูสิครับ อ่า มาแล้วครับผม ภาพมาแล้ว ก็ย่อภาพได้ นี่ก็ลบออกนะครับ จับวาง ก็ย่อ จับวาง ย่อ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาแต่งเราก็ดับเบิลคลิกนะครับ แต่งก็ได้ครับ แบบนี้ได้หมด นี่เลือก เป็นวงกลมก็ได้ครับ ก็ได้ครับผม ต่อมานะครับ มาที่แทรกเหมือนเดิมครับ เราก็สามารถแทรกที่ตารางก็ได้ เราก็สร้างตารางขึ้นมา มาที่แทรกรูปภาพนะครับ ไปที่อุปกรณ์ สมมติว่าครูจะเอารูปนี้นะครับ ก็แทรกมา อ่า เราจะขยายก็ได้ครับ ก็พิมพ์ข้อความได้หมดนะครับ เนี่ยครับ ก็ตามสัญลักษณ์เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ข้อความมันอยู่เหนือหรือว่าอยู่ล่างรูปภาพ หรือว่าอยู่ตรงกลางรูปภาพก็แล้วแต่นักเรียน หรือว่าอยู่ระหว่างกลางรูปภาพนะครับ อ่า โอเคครับ เราก็สามารถสร้างตารางได้เหมือนเดิมนะครับ สร้างโดยคลิกตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้ โอเค ไอคอนนะครับ ก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ไอคอน มีแบบนี้ด้วย รูปภาพตัวนี้ เราจะสร้างกรอบแบบไหนก็ได้นะครับ แบบไหน ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะใส่ภาพนะครับ ก็ให้มาดูตัวนี้ รูปร่างนะครับ ก็ สมมติเราจะใส่ข้อความนะครับ ให้คลิกขวา อันนี้คือเพิ่มข้อความนะครับ เพิ่มข้อความนะครับ สมมติว่าเราจะใส่กรอบต่างๆนะครับ ก็คลิกได้เลยครับ ก็เลือกตกลง เนี่ยครับ มันก็จะมาให้เรา เนี่ยครับ ข้อความ แล้วก็คลิกพิมพ์ก็ได้โอเคครับ ครูก็มีเรื่องที่สอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้นักเรียนศึกษานะครับ ตามหนังสือเรียนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ